คุณแม่ไตคะ คุณพร้อมไปโรงเรียนไหมคะ พร้อมมากไหมคะ มาก ๆ เลยเหรอคะ แต่คุณทำท่าเหมือนเปื่อยมากเลยค่ะ เอ้ยจะแกล้งละคนปากน่ารัก วันนี้ไม่ต้องอ่านหนังสือใช่ไหมคะ ป๊าป๊าคิดถึงแย่เลยมั้ง เดี๋ยวป๊าป๊าจะเปิดร้านพรุ่งนี้แล้วนะ ส่งกำลังใจไปให้หน่อย ป๊าป๊า สู้ๆ พูด อ้าว หมา
สู้
สู้ๆ ภาษาอังกฤษพูดว่าไง ไฟอะไร
ไฟสู้
อีหมา เดี๋ยวดูขี้มูกปะเนี่ย ติดจมูกปะ อย่าบี้อย่างนี้จมูกแบนหมดแล้วเนี่ย